สวัสดีครับ เทศกาลวาเลนไทน์นอกจากมีปัญหาหนาวหัวใจแล้วนะครับ ก็ยังเจอปัญหาเนี่ยห้าปัญหาที่พบได้บ่อยๆนะครับห้าปัญหาสุขภาพ เห็นเขาลงๆกันไว้รู้สึกมีประโยชน์ดีก็เลยเอามาฝากท่านผู้ฟังนะครับผม วิธีปกป้องตัวเองสำหรับห้าปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งเลยเนี่ยความเครียดครับ สาเหตุจากความเครียดทำให้เกิดอาการโรคเกี่ยวกับจิตประสาทต่างๆ จิตตก วิตกกังวล กระสับกระส่ายนะครับ ซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากสาเหตุความเครียดภาวะความเครียด ความเครียดนี่จะไปโทษใครก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าจากโควิด แล้วก็จากสงครามเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจการเมืองจิตใจตกต่ำย่ำแย่กันทั่วโลกเลย ก็พยายามให้เวลามันช่วยเยียวยารักษาจิตใจ เราจะต้านทานความเครียดได้โดยที่เราไม่คิดมาก ไม่อินไปในเหตุการณ์ที่จะทำให้เศร้าๆ แล้วก็พยายามหาเรื่องราวดีๆ หาคนพูดคุยนะครับ มีความสุขเรื่องเล็กๆ ดูให้มีความสุขใหญ่ๆ เรื่องที่มันแย่ใหญ่ๆ ทำให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กๆ แค่นี้เราก็จะปลดจากสภาวะความเครียดได้ เครียดหนักๆเข้านะครับ เราจะเรียกโรคร้ายหลายๆอย่างมา เช่น ความดัน มะเร็ง นอนไม่หลับ สมองเสื่อม อัลไซเมอร์ โรคเกี่ยวกับสมองเนี่ยตามมาพร้อมกับความเครียด ดีไม่ดีเนี่ยเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก ไม่สนุกเลยนะครับ โรคที่สอง ไข้หวัดทั่วไป โอ้โห แล้วพอคุณเนี่ยมาตามเหตุการณ์เลยครับ ตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปลิวว่อนทั่วประเทศไทยเลย เทศกาลแห่งความรักเนี่ยบรรยากาศขมุกขมัว ตอนนี้อยากจะแนะนำว่าถ้าออกไปข้างนอกนะครับ พยายามอย่าสูดลมหายใจยาวๆ หรือถ้าเกิดมันรู้ว่ามีฝุ่นหายใจเข้าไปแล้วแสบคอแสบจมูก พยายามหลบเข้าในอาคารที่มีแอร์อย่างน้อยเนี่ยมีประตูปิดกั้นกันฝุ่นจากภายนอก ถ้าเป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้อย่าพยายามออกกำลังกายกลางแจ้งบ่อยๆ เช่นวิ่ง ปั่นจักรยาน พยายามวิ่งอยู่บนลู่ หรือปั่นจักรยานอยู่ในอาคาร จักรยานที่ไม่ใช่จักรยานตามท้องถนนนะครับ จักรยานที่อยู่กับที่ ยังไงก็แล้วแต่ออกกำลังกายเป็นเรื่องดี แต่ออกกำลังกายผิดที่หรือผิดวิธีก็เป็นเรื่องร้ายได้ บอกแล้วว่าของทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะครับ ตอนนี้บรรยากาศไม่เอื้อให้ออกกำลังกายข้างนอก เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ ทำให้เกิดโรคไข้หวัด โรคภูมิแพ้ แสบตา แสบจมูก แสบคอ บางคนตื่นขึ้นมาถ้าเกิดไม่ได้นอนห้องแอร์นะครับ ตื่นขึ้นมาเจอฝุ่น พี เอ็ม ทั้งคืน สูดฝุ่นเข้าไป แสบคอตอนเช้าโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ อันนี้ผมก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำได้อย่างเดียวคือย้ายประเทศหนีแต่ทำไม่ได้นะครับ พยายามดูแลตัวเองให้ดี เข้าในอาคารปิดเยอะๆที่ไม่มีฝุ่นนะครับ อันที่สามจะเป็นโรคอะไรเอ่ย โรคหัวใจและหลอดเลือด โอ้โห ช่วงนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยความเครียดก็ทำให้หัวใจไม่ค่อยดีละเต้นไม่ค่อยเป็นปกติ เป็นหวัดเป็นไข้ หัวใจก็ทำงานหนักขึ้น เลยทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมา รวมถึงอาหารสมัยนี้ ไขมันจากไขมันพืชเนี่ยชุ่มโชก โอกาสที่หลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับ หรือหัวใจทำงานหนัก เพราะว่าเลือดข้น มีโอกาสสูงมากแถมอาหารการกินเดี๋ยวนี้เราเป็นแป้งแบบเขาเรียกว่าแป้งแบบน่ากลัวน่ากลัวเมื่อก่อนเรายังทานข้าวเดี๋ยวนี้เราก็ทานแต่เมื่อก่อนเราเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะครับที่สีที่ขัดออกมาแล้วยังเหลือรำจมูกข้าวเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวทำให้เกิดเป็นไฟเบอร์ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยพวกนี้ที่บอกกลายเป็นแป้งเปล่าๆทานเข้าไปเนี่ยอันตรายมากน้ำตาลในเลือดจะสูงสูงปี๊ดเลยทำให้เลือดหนืดเกิดอาการภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เรามาดูโรคที่สี่กันนะครับเดี๋ยวเพิ่งเบื่อผมซะก่อนนะโรคที่สี่เป็นเบาหวานแหมมาครบเครื่องเลยครับเวลาเครียดนอนไม่พอเป็นโน่นเป็นนี่นะครับภาวะร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ข้าวก็ทานเยอะทานแป้งมากเมื่อกี้ข้อที่แล้วเลยน้ำตาลในเลือดสูงบ่อยๆตับอ่อนหลั่งอินซูลินมาบางทีเนี่ยหลั่งจนเหนื่อยหลั่งจนเพลียจากเคยทานข้าววันละสามมื้อเดี๋ยวนี้มีมื้อพิเศษทานขนมเป็นมื้อที่สี่ทานไอติมเป็นมื้อที่ห้าทานเค้กเป็นมื้อที่หกตับอ่อนทำงานกันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดไม่ได้พักตับก็พังนะสิครับตับอ่อนนี่พังได้นะไม่ใช่ทำงานแบบไม่มี limit พอตับอ่อนพังเป็นยังไงอ่ะคุมน้ำตาลในเลือดไม่ไหวน้ำตาลกินเข้าไปเท่าไหร่โอ้เมื่อก่อนคุมได้คุมดีเพราะว่าตับอ่อนยังแข็งแรงอยู่หลั่งอินซูลินมาเก็บได้หมดเดี๋ยวนี้ตับอ่อนแอซะแล้วนะครับอินซูลินก็หลั่งได้ทีละน้อยกระปิบกระปอยน้ำตาลในเลือดก็ไม่มีทีท่าว่าจะลงไปลงนานๆก็สะสมเข้าถ้าเกินน้ำตาลสะสมนะครับ เอช บี เอ วัน ซี ในเลือดถ้ามันเกิน หกจุดสาม ขึ้นไปกลายเป็นเบาหวานเลยนะครับอันดับที่ห้าเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นกันเยอะเลยเกิดจากอะไรล่ะติดมือถือนี่ผมก็ติดเนี่ยจะไปว่าคนอื่นเขาได้ไงปัญหาเรื่องสายตาโอ้โหมาแรงแซงโค้งนะครับดูจอนี่ผมเลยวางมือถือเลยนี่กลัวสายตาไม่ดีนะครับจอมือถือจอทีวีบางคนดูซีรีส์สามวันสามคืนยังดูไม่จบนะครับมันติดมากซีรีส์จีนนี่ทีนึงห้าสิบกว่าตอนเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหดูกันยังไงให้มันหมดมือถือเนี่ยบางคนนะครับเล่นอย่างนั้นนะเล่นไปตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่เล่นมือถือจนกระทั่งสี่ทุ่มผมก็ไม่ทราบว่าเล่นไปได้ยังไงบางคนเล่นหุ้นก็ดูแต่พอร์ตจ้องแต่หน้าจอจอเดียวไม่พอมีจอล้อมกัน สามสี่ จอข้างๆโอ้โหแล้วสายตามจะเหลือเหรอครับก็เลยเป็นห้าปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยๆในประเทศไทยใครเข้าข่ายไหนก็พยายามนะครับผมบอกวิธีบอกหาทางออกมาให้แล้วเป็นสักโรคหนึ่งก็ยังพอว่าบางคนเป็นสองโรคก็ยังพอคุยกันได้บางคนใจร้ายเหมาหมดห้าโรคเลยเนี่ยผมเป็นห่วงนะครับนอกจากเป็นหมอแล้วก็ยังเป็นห่วงอีกแต่ไม่เป็นไรดูแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มันตรงกับพฤติกรรมเราพอดีก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อคนที่คุณเป็นห่วงเป็นใยได้เห็นที่คุณแชร์ไปจะได้สุขภาพดีขึ้นสวัสดีครับ